ครับ สวัสดีครับทุกท่านเฮียหยวนคนเดิมกลับมาอีกแล้วนะครับ ประชุมเพิ่งเสร็จ รีบกลับมาทำให้ก่อนเตะ สอง ชั่วโมงยังทันพอสำหรับแฟนคลับในช่อง YouTube เฮียหยวนพารวยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอสรุปผลการให้ทีเด็ดในช่อง YouTube เฮียหยวนพารวย เมื่อวานลียง สูง สองจุดสองห้า ลียงนับ สาม กินเต็มนะครับ ยินดีกับสมาชิกในช่อง YouTube เฮียหยวนพารวยด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเฮียหยวนอย่างเป็นทางการ แอท ลีกา แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้าไป ก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี แล้วนะครับ มาครับมา มาอยู่แบบพี่น้องแบ่งปันทัศนะแบบตรงไปตรงมาเฮียหยวน ทีเด็ดแจก วี พี ยินดีต้อนรับนะครับทุกคน ครับวันนี้เฮียหยวนยังสนใจไปทางบอลลีกเอิงฝรั่งเศส เป็นการเจอกันของปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอแมต สนามปาร์คเดอแลง บ้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงเตะเวลาตีสองตรงตามเวลาบ้านเรา หน้าเสือปีเอสเชหรือปารีสแซงต์แชร์กแมงต่อที่ราคา หนึ่งจุดห้า ตอนนี้ไหลไปถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วนะครับ มาดูสถิติการพบกัน สามนัดหลังสุดในปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า เป็นทางปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะรวดถึง สาม นัด ชนะ สองศูนย์ ชนะ ห้าศูนย์ แล้วก็ชนะ ห้าหนึ่ง ในบ้านปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ยังถือว่าได้เปรียบ ทีมมาเยือนอย่างเห็นได้ชัด ส่วนสถิติในฤดูกาลนี้ ปารีสยังไม่ชนะเลยนะครับ สองนัดที่ผ่านมาเหมือนทีมเยือน สองนัดที่ผ่านมาก็ไม่ชนะอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด ของตารางลีกเอิงในขณะนี้ วันนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงจำเป็นต้องชนะในบ้านนัดแรกให้ได้เพื่อเรียกความมั่นใจ นักเตะหลักตัวสำคัญ บางตำแหน่งกลับมาเล่นแล้วนะครับสำหรับ ตัวผู้เล่นของปารีสแซงต์แชร์กแมงทำให้วันนี้เฮียหยวนแบบสรุปด่วนๆ เพราะดึกมากนะครับเฮียหยวนกลัวสมาชิกจะแทงไม่ทัน เพราะบอลเตะตีสองตรง เฮียหยวนเลยขอสรุปแบบด่วนๆให้สำหรับแนวทางในวันนี้ พรุ่งนี้จะทำให้ละเอียดกว่านี้นะครับ แต่วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางไปทางบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นการเจอกันของปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอแมง เตะเวลาตีสองตรงตามเวลาบ้านเรา จากแนวทางที่เฮียหยวนได้วิเคราะห์เห็นได้ชัดนะครับว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงมีผลงานที่ดี เมื่อเจอแมตช์ สามนัดหลังสุดพวกเขาชนะรวดทั้งสามนัดยิงได้ประตูเป็นกอบเป็นกำ สถิติข่มกันเห็นได้ชัด สภาพทีมความได้เปรียบที่เล่นในบ้าน ทักษะ และคุณภาพของนักเตะ ปารีสแซงต์แชร์กแมงมีเหนือกว่าทีมเยือนอย่างเห็นได้ชัดทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุน ให้กดต่อปารีสแซงต์แชร์กแมงเจ้าบ้านที่ราคา หนึ่งจุดห้า เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ มาสรุปช้าๆชัดๆกันอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางในการลงทุนสำหรับวันนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนให้บอลลีกเอิงฝรั่งเศส เตะเวลาตีสองตรงตามเวลาบ้านเราเป็นการเจอกันของปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอแมง จากสถิติที่เฮียหยวนได้สรุปไว้ข้างต้น ฟอร์มการเล่น และแนวทางที่หยวน และแนวทางที่เฮียหยวนได้วิเคราะห์ไว้แล้ว เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าวันนี้เฮียหยวนสนใจไปทาง ต่อปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ราคา หนึ่งจุดห้า เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ ชอบไหมครับถ้าชอบให้กดตาม ถ้าไม่ชอบสวนได้สวนเลยนะครับเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงต้องเข้าใจหลักในการลงทุนด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียหยวน คิดถึงการลงทุนคิดถึงเฮียหยวนนะครับทางเรามีเว็บที่ตอบโจทย์ทางด้านเกมกีฬาคาสิโนที่ครอบคลุมความต้องการของสมาชิกครบทุกด้านสนใจในการลงทุนกับเฮียหยวนในแบบในรูปแบบการลงทุนแบบใหม่ที่สนุกเล่นง่ายและได้รับเงินจริงๆสนใจสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้แล้วเพียงคลิกกดสมัครเข้าไปก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี แล้วนะครับ วันนี้เฮียหยวนฝากเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์กแมงต่อที่ราคาลูกครึ่งหรือราคา หนึ่งจุดห้า ไว้เป็นแนวทางชอบก็จัดไม่ชอบสวนได้สวนเลยนะครับพรุ่งนี้ จะมาทำคลิปให้ดีกว่านี้วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ